เปิดน้ำใส่นาปรังครั้งที่ 1 นะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับ นาปรังตั้งแต่เช้านะครับ ครั้งที่ 1 นะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับของสุดาฟาร์ม ปีนี้นะครับ ก็เพิ่งเปิดน้ำใส่ เพื่อให้ต้นกล้าเขาได้รับความชุ่มชื้น และก็ต่อเนื่องกันนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ ปีนี้เราทำนาลดขั้นตอนนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ น้ำกำลังไหล เป็นท่อนะครับ ขนาด 2 นิ้วนะครับ พี่น้อง ดูได้นะครับ เรามาเปิดน้ำใส่นาปรังครั้งที่ 1 นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูต้นข้าว นี่แหละครับ สวยงามมาก พี่น้องดูได้นะครับ ทีนี้เราทำลดขั้นตอน คำว่าลดขั้นตอนหมายความว่าเราใช้วิธีการหว่านนะครับ แล้วก็ใช้รถเหยียบแล้วก็หว่านเลยนะครับ เนื่องจากว่ารถลงไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้ นี่แหละครับ พี่น้องครับ เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดู ก็เป็นต้นข้าวเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยมูลวัว แต่ก็ใส่ยังไม่ทั่วถึงหรอกครับ นี่น้ำไหลไปแล้วนะครับ พี่น้องดู ก็ประมาณ 30 นาทีก็คงจะพอดีนะครับ ที่เราหว่านเยอะๆเราจะถอนตรงนี้เพื่อที่จะไปดำอีก แปลงฝั่งโน้นอีกนะครับจะดำเป็นแถว ส่วนตรงนี้เราหว่านหนาๆนะครับเนื่องจาก เราจะ ทำเป็นอาหารวัวด้วยนะครับจะเอาข้าวนี่แหละครับทำเป็นอาหารวัว พี่น้องครับ นี่แหละครับวัวของเรา อันนี้ก็เป็นช่องทางลงนะครับ ลงเพื่อที่จะให้วัวลงไปกินข้าวด้วยนะครับ หรือหากว่า ข้าวมันหนาแน่นเราก็ใช้วิธีการตัด แล้วก็เอาให้วัวกิน นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ คือเราทำนา ให้ได้ประโยชน์หลายๆอย่าง นะครับได้ทั้งการเลี้ยงวัว แล้วก็เอามูลวัวมาใส่นานะครับ ข้าวหว่านได้ ประมาณ15วันนี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นข้าวพันธุ์กข79นะครับวันนี้เราก็มาเปิดน้ำใส่ตั้งแต่เช้านะครับ เพื่อให้ข้าวเขาจะได้รับความชุ่มชื้น ให้ต่อเนื่องนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ นะครับวันนี้สุดาฟาร์มทำนาปรังเหมือนเดิมทำนาปรังปกตินะครับแฟนคลับ ติดตามนาปรังของสุดาฟาร์มนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เราเปลี่ยนแปลง วิธีการทำเรื่อยๆนะครับ ปีนี้เราใช้วิธีการหว่าน แบบลดต้นทุนนะครับพี่น้อง นี่แหละครับเดี๋ยวจะซูมให้พี่น้องได้ดู นะครับว่า เป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับเราเปิดแป๊บเดียวนะครับน้ำก็ได้เยอะแล้ว นี่ครับ น้ำแรงมากนะครับ สวัสดี เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ